สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับเล่น 2 แอปนะครับ พร้อมกันนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ สมมุตินะครับถ้าผมนะครับอยากจะดู YouTube ไปด้วยนะครับ กับนะครับเล่นนะครับ Facebook ไปด้วยนะครับ ผมจะต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปติดตามดูในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดแอปนะครับแอปสมมุติผมจะเล่น YouTube นะครับ พร้อมกับ Facebook นะครับ ให้เราเปิดนะครับแอปนะครับ YouTube มาก่อนนะครับ พอเราเปิดแอป YouTube มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเคลียร์นะครับหน้าจอลงไปนะครับ แล้วก็ให้เราเปิดแอปที่2นะครับ ที่เราต้องการจะเล่นนะครับ เป็นแอปนะครับ Facebook นะครับ นี่นะครับ เป็นแอป Facebook นะครับ พอเราเปิดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดที่เคลียร์หน้าจอด้านล่างนะครับ กดลงไปนะครับ พอเรากดเคลียร์หน้าจอไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่ปุ่มด้านซ้ายมือนี่นะครับ ของมือถือของเพื่อนๆนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับจะเห็นนะครับ เป็นขีด2ขีดนะครับ ทั้งด้านนะครับ ทั้งเป็นแอปของ Facebook นะครับ หรือเป็นแอป YouTube เนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ แตะที่ขีด2ขีดครับ แอปไหนก็ได้นะครับ แตะไปนะครับ พอเพื่อนแตะมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะขึ้นอย่างเงี้ย เป็นของ YouTube นะครับ ด้านบนครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาแตะที่หน้าแอป Facebook นะครับ แตะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะนะครับ ดู YouTube ไปด้วยนะครับ พร้อมกับนะครับ พร้อมกับเล่น Facebook ไปด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆต้องการนะครับ เพื่อนๆต้องการที่จะสลับนะครับ เอาแอปนะครับ Facebook นะครับ ขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ แล้วก็เอาแอป YouTube เนี่ยลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาแตะที่จุดขาวๆเนี่ยนะครับ เล็กๆเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ เป็นปุ่มนะครับ วงกลมๆเนี่ย ลูกศรสลับกันนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า YouTube เนี่ยลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนแอปนะครับ ส่วนแอป Facebook เนี่ยจะไปอยู่ที่ด้านบนแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการนะครับ ต้องการจะย่อนะครับ ย่อเจ้าแอปเนี่ย แอปที่อยู่ด้านล่างนะครับ ให้เป็น pop-up เล็กๆนะครับ แล้วแอป Facebook นะครับ เป็นหน้าเต็มนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่เดิมนะครับ กดที่ขีดขีดขาวๆเล็กๆนะครับ ตรงกลางนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาแตะที่นะครับ รูปนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมๆเนี่ยนะครับ แตะไปนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะเห็นว่า Facebook เนี่ย มันเป็น pop-up เล็กๆอย่างนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะย่อขยายนะครับกดขอบด้านข้างนะครับ เนี่ย สามารถกดย่อให้มันเล็กลงได้นะครับเราก็สามารถดู YouTube ไปด้วยนะครับเล่น Facebook นะครับเป็นหน้าจอเล็กๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นะครับแล้วก็มีนะครับ มี อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเคลียร์ลงไปก่อนนะครับกดเคลียร์ไปก่อนนะครับ กดเคลียร์แอปออกไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดเหมือนเดิมนะครับกดที่ตัวนี้นะครับ พอกดที่ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาแตะเหมือนเดิมนะครับที่ ขีด2ขีดครับ พอแตะที่ขีด2ขีดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาแตะนะครับ เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ แล้วก็นะครับให้มาแตะที่ขีดตรงกลางนะครับเล็กๆเนี่ยนะครับแตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับ แตะที่นะครับเครื่องหมาย เป็นรูปบวกนะครับแล้วเป็นรูปบ้านนะครับแตะไปนะครับ นี่ครับพอแตะไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้กดออกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ย ก็จะมีแอป Facebook กับแอป YouTube นะครับขึ้นมานะครับเวลาเราแตะเข้าไปนะครับก็คือมันจะโผล่หน้า Pop up เนี่ย2อันมาพร้อมกันเลยนะครับเราก็สามารถนะครับ ดู YouTube ไปด้วยนะครับ เล่น Facebook ไปด้วยนะครับ นี่นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาแอปอื่นก็ได้นะครับก็ทำตามที่ผม อธิบายให้ดูขั้นต้นเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการ เล่นนะครับเล่นแอปนะครับ2แอปนะครับในหน้าจอเดียวกันนะครับแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับข้างหลังนะครับที่ผมทำให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับกดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ